ชมพูเหลืองตัดสวยเลยอ่ะย่าเดี๋ยวตอนรูปนะเดี๋ยวค้าถ่ายนะ
พ่อหอมจะเอาลายอะไรให้น้องเนี่ย
โอเคค่ะขอบพี่เขาทำเก่งมากเลยอ่ะไวมากเลยอ่ะ
โอ้นี่แบบน้ำลายตกเลยอ่ะร้อนตอนนี้
ซินดี้ซินดี้มาแจกลูกโป่งน้องๆน่ารักมากเลยค่ะ คนรอคนยืนรอ หนูยาย่า
ไงจะถึงแล้วอีกสองคิว ร้อนไง ร้อนออกอะไหนบนอือบน
คนรอคนยืนรอ
ผัดกัน
อยากได้ลูกโป่งเห็นน้องๆเขาได้ลูกโป่งก็อยากจะได้ลูกโป่งกับน้องๆเขาบ้าง
พี่เขาเก่งเก่งพี่เขาเก่ง เดี๋ยวรอเสร็จเดี๋ยวหนูขอถ่ายรูปเล่นกับพี่ก่อนไหม
ทำเก่งมากเลยอ่ะ คล่องมากเลย ไวมาก
เละ ถ่ายรูปกับป้า
ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ
เชิญเลยค่ะเชิญ
ได้หนูรูปอะไรอ่ะ
เสร็จแล้วผัดกันผัดกัน
คนรอคนยืนรอ หนูยาย่า
ไงจะถึงแล้วอีกสองคิว ร้อนไง ร้อนออกอะไหนบนอือบน พี่ทำสวยไหม พี่ทำสวยปะสวยปะสวย อะเก่งเออพี่เขาเก่ง เก่งบอล บอล บอล เออเออบอล บอลลูกบอล บอล โอ้ สู
ทำเก่งมากเลยอ่ะ คล่องมากเลย ไวมาก
ผัดกัน
อยากได้ลูกโป่งเห็นน้องๆเขาได้ลูกโป่งก็อยากจะได้ลูกโป่งกับน้องๆเขาบ้าง
สู พี่เขาเก่งเก่งพี่เขาเก่ง เดี๋ยวรอเสร็จเดี๋ยวหนูขอถ่ายรูปเล่นกับ ผัดกัน
อยากได้ลูกโป่งเห็นน้องๆเขาได้ลูกโป่งก็อยากจะได้ลูกโป่งกับน้องๆเขาบ้าง มือยาย่า
ไงจะถึงแล้วอีกสองคิว ร้อนไง ร้อนนอกอะไหนบนอื้อว่าง
พี่เขาทำเก่งมากเลยอ่ะไวมากเลยอ่ะ
โอ้นี่แบบกำลังสุดเลยอ่ะร้อน
ซินดี้ซินดี้มาแจกลูกโป่งน้องๆน่ารักมากเลยค่ะ
ได้เดามาเลยแม่เดาเลยมาเข็นมา มาเข็นยักษ์ก่อน
ย่าเข้าไปรับกับพี่เขาเลย
เอารถเข็นมาเข็นยักษ์
เดี๋ยวขอแช่
พี่ทำสวยไหม พี่ทำสวยปะสวยปะสวย อะเก่งเออพี่เขาเก่ง เก่ง พี่ทำสวยไหม พี่ทำสวยปะสวยปะสวย อะเก่งเออพี่เขาเก่ง เก่ง
ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ
เชิญเลยค่ะเชิญ
แล้วหนูรูปอะไรอ่ะ
เสร็จแล้วผัดกันผัดกัน
เดี๋ยวตอนรูปเดี๋ยวขาถ่ายนะ
พ่อหอมจะเอาลายอะไรให้น้องเนี่ย
โอเคค่ะขอบ
ได้เอามาเลยแม่เอาเลยมาเข็นมา มาเข็นยักษ์ก่อน
ย่าเข้าไปรับกับพี่เขาเลย
เอารถเข็นมาเข็นยักษ์
เดี๋ยวขอแช่
ได้เอามาเลยแม่เอาเลยมาเข็นมา มาเข็นยักษ์ก่อน
ย่าเข้าไปรับกับพี่เขาเลย
เอารถเข็นมาเข็นยักษ์
เดี๋ยวขอแช่
ถ่ายรูปกับป้า
ชมพูเหลืองตัดสวยเลยอ่ะย่า ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ ย่าหนูรูปอะไรอ่ะ
เสร็จแล้วผัดกันผัดกัน พี่เขาเก่งเก่งพี่เขาเก่ง เดี๋ยวรอเสร็จเดี๋ยวหนูขอถ่ายรูปเล่นกับ
พี่เขาทำเก่งมากเลยอ่ะไวมากเลยอ่ะ
โอ้นี่แบบกำลังสุดเลยอ่ะร้อน
ซินดี้ซินดี้มาแจกลูกโป่งน้องๆน่ารักมากเลยค่ะ เดี๋ยวตอนรูปเดี๋ยวขาถ่ายนะ
พ่อหอมจะเอาลายอะไรให้น้องเนี่ย
โอเคค่ะขอบ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ
เชิญเลยค่ะเชิญ
แล้วหนูรูปอะไรอ่ะ
เสร็จแล้วผัดกันผัดกัน
พี่เขาทำเก่งมากเลยอ่ะไวมากเลยอ่ะ
โอ้นี่แบบกำลังสุดเลยอ่ะร้อน
ซินดี้ซินดี้มาแจกลูกโป่งน้องๆน่ารักมากเลยค่ะ
พี่เขาเก่งเก่งพี่เขาเก่ง เดี๋ยวรอเสร็จเดี๋ยวหนูขอถ่ายรูปเล่นกับพี่ทำสวยไหม พี่ทำสวยปะสวยปะสวย อะเก่งเออพี่เขาเก่ง เก่ง ถ่ายรูปกับป้า
เดี๋ยวตอนรูปนะเดี๋ยวขาถ่ายนะ
พ่อหอมจะเอาลายอะไรให้น้องอ่ะ
โอเคค่ะขอบ ชมพูเหลืองตัดสวยเลยอ่ะย่า
พี่ทำสวยไหม พี่ทำสวยปะสวยปะสวย อะเก่งเออพี่เขาเก่ง เก่ง
พี่เขาทำเก่งมากเลยอ่ะไวมากเลยอ่ะ
โอ้นี่แบบระบายเสร็จเลยอ่ะร้อน
ซินดี้ซินดี้มาแจกลูกโป่งน้องๆน่ารักมากเลยค่ะ
พี่เขาเก่งเก่งพี่เขาเก่ง เดี๋ยวรอเสร็จเดี๋ยวหนูขอถ่ายรูปเล่นกับ
ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ
เชิญเลยค่ะเชิญ
ย่าหนูเอารูปอะไรอ่ะ
เสร็จแล้วผัดกันผัดกัน
มือยาย่า
ไงจะถึงแล้วอีกสองคิว ร้อนไง ร้อนนอกอะไหนบนอื้อว่าง
ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ
เชิญเลยค่ะเชิญ
ย่าหนูเอารูปอะไรอ่ะ
เสร็จแล้วผัดกันผัดกัน
ชมพูเหลืองตัดสวยเลยอ่ะย่า
ผัดกัน
อยากได้ลูกโป่งเห็นน้องๆเขาได้ลูกโป่งก็อยากจะได้ลูกโป่งกับน้องๆเขาบ้าง
ได้เอามาเลยแม่เอาเลยรถเข็นมา มาเข็นยักษ์ก่อน
ย่าเข้าไปรับกับพี่เขาด้วย
เอารถเข็นมาเข็นยักษ์
เดี๋ยวขอแช่ ทำเก่งมากเลยอ่ะ คล่องมากเลย ไวมาก มือยาย่า
ไงจะถึงแล้วอีกสองคิว ร้อนไง ร้อนนอกอะไหนบนอื้อว่าง ต้องไปก่อนนะ ได้เอามาเลยแม่เอาเลยรถเข็นมา มาเข็นยักษ์ก่อน
ย่าเข้าไปรับกับพี่เขาด้วย
เอารถเข็นมาเข็นยักษ์
เดี๋ยวขอแช่ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ
เชิญเลยค่ะเชิญ
<laughs> แล้วหนูเอารูปอะไรอ่ะ
เสร็จแล้วผัดกันผัดกัน บอล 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 เออเออบอล บอลลูกบอล บอลเออ โอ้ พี่เขาเก่งเก่งพี่เขาเก่ง เดี๋ยวรอเสร็จเดี๋ยวขอถ่ายรูปเล่นกับ
หนูยาย่า
ไงจะถึงแล้วอีกสองคิว ร้อนไง ร้อนนอกอะไหนบอลอือบอล
ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ แล้วหนูเอารูปอะไรอ่ะ
เสร็จแล้วผัดกันผัดกัน พี่ทำสวยไหม พี่ทำสวยปะสวยปะสวย อะเก่งเออพี่เขาเก่ง เก่ง